กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่าน และขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่าน และแอดมินทุกท่านในกลุ่ม การฝึกปฏิบัติของข้าพเจ้าจากพระอนาคามีมรรคขึ้นสู่พระอนาคามีผลมีดังนี้ค่ะ หนึ่งเลย นั่นคือการที่เรายังจับภาพพระอยู่ตลอดเวลา ให้ภาพพระค่ะชัดเจนอยู่ในจิตอยู่ในใจเพื่อเป็นพุทธานุสติ และยังทำการถือศีลห้าให้ได้อย่างบริบูรณ์ รักษากรรมบถสิบทำเหมือนเดิม และให้เข้มข้นขึ้น และให้มีความรู้มากขึ้นในการฝึกปฏิบัติธรรม เพื่อยกระดับจิตใจของตนเอง จากขั้นพระอนิพระอนาคามีมรรค ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่ามีความเบาสบายของจิตใจมากขึ้น และได้มีเวลาฝึกปฏิบัติได้เต็มที่ ในแต่ละวันจะสวดมนต์ช่วงกลางวันและก่อนนอน ก็จะเป็นการสวดบทสั้นๆไม่ยาวมาก เช่นบทอิติปิโส บทมหาจักรพรรดิ บทพระคาถาเงินล้าน และบทชินบัญชร ในขณะที่สวดค่ะ จะพยายามให้จิตมีสมาธิในการสวดให้ได้มากที่สุด และนึกถึงคำแปลของบทสวดนั้นๆ เพื่อเป็นการระลึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมจิตนึกถึงองค์พระอยู่เหนือหัวของเรา เมื่อสวดมนต์เสร็จ เวลาแผ่เมตตาและอุทิศบุญ ก็ตั้งจิตขอพระบารมี แสงฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้าส่งกำลังบุญหนุนนำบุญของข้าพเจ้าไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลก เช่นนั้นแล้วใจก็เกิดปิติสุขเป็นอย่างยิ่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่ข้าพเจ้าได้ขั้นพระอนาคามีมรรคแล้ว ตัวข้าพเจ้าก็เกิดได้มีความรู้สึกว่ายังไม่อยากได้เป็นพระอนาคามีผล ข้าพเจ้ากลับคิดไปว่ายังมีเวลาอีกนาน ยังไม่ต้องรีบ คิดไปว่าตัวเองจะมีอายุยืนนาน เดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้ ข้าพเจ้าคิดแบบนี้ได้ไม่นาน ก็เกิดความคิดใหม่ว่าพรุ่งนี้ถ้าเราตายไปล่ะ มันจะไม่ทันการ เพราะไม่รู้ความตายจะเกิดกับเราเมื่อไหร่ เราควรเร่งปฏิบัติตั้งแต่ตอนนี้ ข้าพเจ้าก็เลยคิดว่าความคิดสั้นๆนั้นคงเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่มาขัดขวางการปฏิบัติของเราก็ได้ ซึ่งจิตใจตอนนี้เบาสบายขึ้นเยอะมากๆ ต่อให้มีเรื่องแย่ๆมากระทบ ก็ทำให้เราตัดความทุกข์ได้เร็วขึ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา เพราะแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกความทรงจำ สภาพร่างกายของเรา มันเปลี่ยนแปลงไปตลอด ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปยึดติดกับสิ่งใดๆ และสิ่งที่รู้สึกได้อีกอย่างตั้งแต่ขั้นพระอนาคามีมรรคถึงขั้นพระอนาคามีผลนั้น คือในส่วนของการตัดกามฉันทะและปฏิฆะได้อย่างง่ายดายจากการที่เราได้พิจารณากายของเราในทุกๆวัน พิจารณาขันธ์ห้า ว่านั่นเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา ไม่มีความเที่ยง และก่อให้เกิดทุกข์ ข้าพเจ้าจึงตั้งจิตตั้งใจ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ยึดมั่นในพระรัตนตรัย เพื่อตั้งใจที่จะไปพระนิพพานเท่านั้น ขอบคุณค่ะ